บนท้องฟ้าวันนี้เหมือนมีอะไรอยู่บนท้องฟ้า แปลกไหม ก้อนเมฆสีทองค่ะ ก้อนเมฆสีทอง อีกอันนี้เหมือนจานบินเลย จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนาะไม่อยากจะคิดในสิ่งที่มันได้ร้ายนะคะ ขอให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นก็แล้วกัน อย่าให้เหมือนครั้งที่เห็นเมฆสีรุ้งเลยนะ ครั้งหนึ่งเคยเห็นเมฆสีรุ้งนะคะสองครั้งก็แล้วกันสองครั้ง ครั้งแรกที่มาอยู่ประเทศไอซ์แลนด์ใหม่ๆ ก็จะเห็นเมฆสีรุ้งค่ะ เห็นเมฆสีรุ้งเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ไม่กี่วันต่อมาก็เกิดเป็นเอ่อเกิดอะไร ไม่กี่วันผ่านมาก็เกิดอ่าสึนามิขนาดใหญ่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย แล้วครั้งที่สองที่เคยถ่ายคลิปไว้ก้อนเมฆสีรุ้งค่ะ ก้อนเมฆสีรุ้ง ไม่กี่วันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ ก็อะไรอ่ะ แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงที่ประเทศซีเรียหรือซีรีใช่ไหมคะ อาจจะพูดไม่ถูกนะคะ สองครั้งที่เคยเห็นเมฆสีรุ้งนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้น แต่วันนี้วันนี้เห็นเมฆสีทองก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในโลกของเรานะคะ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ เมฆค่ะเมฆ